ซ้ายหรือขวา
Your body looking amazing when you're dancing like that.
ซ้ายหรือเปล่าคนดู นั่นไง
Girl, get up on the stage and go and do your thing.
เราก็มากับ ดวง
Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back?
มี กำไรนะ
Go ahead, pull up 180 on my. Now put your hands in the air, shake your body down slow.
ยัง ไงแก
Go and bring it back like you never did it before.
รู้
Keep your hands in the air while you drop it.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Chicky Run นั่นเองนะฮะก็ มาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะหลังจากที่ ผมไม่ได้เล่นนานนะฮะก็มาดูกันเลยนะแต่ว่า ปรับ bet ก่อนแล้วกัน อ้าวเฮ้ยเผลอไปกดเอา bet 10 บาทไปก่อนแล้วกันนะคนดูลุย เปิดแรก ดูท่าจะไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ <laughs> โอเคปรับ bet ก่อนสักครู่นะฮะ เปิดแรกประเดิมเลย bet 50จัดเลยคนดูมา ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ คลิปหายแล้วไม่ได้กดเอง โอ้โหกูเสียเงินฟรี โอ้ตายแล้ว รอบแก้มือมา ซ้ายครับผม โอเค รู้เรื่องนะฮะมาแล้วหนึ่งตัว ซ้ายได้ไหมสวยๆครับผมยังไปได้อีกนะฮะ ขวาครับรอบนี้ ชิวๆนะฮะคนดู ไปให้สุดแล้วหยุดที่ว่าได้กำไร ยังไงโอ้โห ให้ตายเถอะพระเจ้า ลดเบ็ดอย่างไวนะฮะอย่าหมดไม่ใช่หรอกคนดู <laughs> ทุนมาแค่200ห้าวไงเล่นเบ็ด50เปิดแรกสวยคนดู ค่อยเป็นค่อยไปแล้วกัน ลุย ขวาเหมือนเดิม ปิดท้ายด้วยซ้ายนะฮะปิดจับเลยรอบนี้ กำไรเน้นๆเอาสวย มาดีครับท่านผู้ชมนะฮะ307 บาทนะครับผมคนดู เพิ่มเบ็ดให้ไว เพื่อที่กำไรจะได้เยอะ <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ มา ไปยังขวาอยู่ครับผม ยังไปได้อีกนะฮะคนดู เราจะไปให้สุด แล้วหยุดที่ว่าโอ้ชีดกำไรคนดูมาสวยๆครับ 1,500 รับเต็มๆนะฮะช็อตนี้ 1,800 ไปแล้วด้วยนะฮะหวานเจี๊ยบโมเยลสิครับ เปิดนี้ดูถ้าจะไม่สวย ขวาเหมือนเดิมครับ เอาขวายาวอย่างนี้ขวายาว เอาซ้ายดิครับเราลิ้นพันกันคนดูโอ้โหสภาพ ซ้ายนะฮะ เป็นไงล่ะซ้ายกู ซ้ายมาปะไล ซ้ายยาวครับผม ขวาร้ายซ้ายดี แต่เมื่อกี้ซ้ายก็ยับเหมือนกันนะ ชนแบบยับๆเลยอะ 3-4 ตัว มาปิดท้ายด้วยซ้ายแล้วกันคนดู ปิดท้ายด้วยซ้ายนั่นแหละครับผมรับอีก 1,500 คนดูหวานเจี๊ยบ เขาตึง กำไร 3,000 ครับผมตอนนี้ ไหลไปยาวๆขวาครับ เปลี่ยนเลน ซ้ายครับ ปิดท้ายด้วยขวา ได้หรือเปล่าคนดูรอลุ้น นั่นไง ไอเราก็มากับดวง เพิ่มเบ็ดกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเบ็ด100เนี่ยครับผมกำไรเหลือๆจัดไปพี่ชายนายเจล เบ็ด100นี่ต้องคุ้มเหรอวะ มาดิ ซ้ายครับเปลี่ยนเลนครับตีไฟเลี้ยว <laughs> ชิวจัดอะคนดู รอบนี้ถ้าได้น่าจะ 3,000 หรือเปล่าเบ็ด100ว้าว เกินไปพี่ชายนายเจล 3,000 ผมต้องมานั่นแหละครับผมท่านผู้ชมมันต้องอย่างนั้นนะฮะ เน้นๆกันไปปิดท้ายนะครับผมคนดูก็โอเคเลยละกันวันนี้ก็กำไรโคตรเน้นนะใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ